สวย แฮกเกอร์อย่างนั้นเหรอ แฮกเกอร์อย่างนั้นเหรอ <laughs> เงี้ยละล่วง ตาตูตาตูตาสวย นี่จัดชุดใหญ่ให้เลยเอาออกเลย <laughs> เป็นไงเป็นไง ออกเลยเหรอ โยวัสซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path กันนะเฮ้ยมีโหมดใหม่เข้ามาว่ะคนดูอันนี้โหมดอะไรนี้ไม่เล่นจะเล่นโหมดธรรมดาคนดูเฮ้ยมันปรับใหม่ว่ะเฮ้ย เอาว่า มันคืออะไรอะปรับใหม่อะสลับอ๋อมันเป็น preset ตัวที่เราแบบเล่นหมอมันบันทึกไว้นี่ว่าโอเคโอเคอย่างนี้ก็โอเคอยู่มาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบว่าเกมแนววันพีชต่อสู้ผจญภัยมาใหม่นะไม่ใช่มาใหม่นี่มานานแล้วนะครับมีเล่นในส่วนของ iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ PC นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปเด้อเฮ้ยเอาว่ะ แชงคูดกับแชงคูด ฝั่งเราเอาแชงคูดกับลูฟี่สนิกแมนแล้วก็เกียร์4มานะคนดูนะ เอ้ยอ่ะ สวย สวยอ้าวฟันมืดอย่างนั้นน่ะตายนั่นน่ะ ตายนั่นน่ะสวย ตาตูตาตูตาตาตูตาตูตา สวย นั่นแหละ สับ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 สวย นี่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 เอาดิเอาดิ มาว่ะมาว่ะ หุย โอ้โอ้โอ้ สวย นี่เลยครับเอาติด skill แล้วน่ะ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile เนี่ยนะครับประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง10 เดือนตลอด24 ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เฮ้ย เอื้อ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  ตาตูตราตูตราตราตูตราตูตรา นี่เนี่ยครับ อะไรหรอ นี่เอาเดชสวนกันดิ สวย เฮ้ยไอ้นี่มันมีหลายรอบจัดเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย คนดูเป็นไม่ได้ยังไง อะไรวะ นี่มีปรับใหม่ด้วยแบบนี้ อุ้ย เอาว่ะเอาว่ะโอ้ยนี่ผิวจัดนะเนี่ย ผิวจัดเล่นแชงอย่างผิวเมื่อกี้เราอุตส่าห์สวนกันนะ ได้อยู่ได้อยู่คนดู
本気で。
เอาดิ นี่สวย เรียบร้อยอย่างนั้นน่ะเรียบร้อย ตาย ฮ่าฮ่าฮ่า คิดว่ามันง่ายอย่างนั้นเหรอ เอาเว้ยเอาเว้ยมันปรับใหม่ไว้ให้แบบตัวมีตัวโหลดด้วย ปั๊บอะไรหรออุ้ย นี่ทีไปไกลๆก่อนครับ สวย เฮ้ย นี่โดน กูบอกเลยทั้งวัน ทั้งวัน ทั้งวันก็ยังไหว ปิ้วสวยอุ้ย สวยครับ นี่ นี่ เฮ้ยเกือบไปแล้วนะ อะไรหรอ นี่ดิ <laughs> อยากเจอเหลี่ยมพี่ก็เหลี่ยมให้น้องเอามาว่า ตาตูตาตูตาตาตูตาตูตานี่เลยครับอุ้ย เฟสเฟกซ์โอ้ โอ้ ไอซ์บรุกอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงอุ้ยชุดเดียวต้วงไอชุดเดียวล่วงต้วงอะไรนะ <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ย นี่สวยครับ เฟสเฟกสวย เอ้ย นี่ ไอตัวนี้มันผิวกว่านี่มาคนดูผมโดนแล้ว เอาไว้เฮ้ย นี่สวยครับ สวยสวย สวย เอ้ย โดน บอกเลยหนีไงก็ไม่ล้นไม่พ้นจิ้ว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  เฮ้ย ไม่ติด skill ได้ไงมาเมื่อกี้เอ้าไม่ติด skill ได้ไงอะ เวอร์ โอ้มันบิงหลบได้เหรอวะโอ้อะไรวะ ตึงเกินปุยมุย จบลี ตราตูตราตูตราเลยอะ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคนดูเอาใหม่เอาใหม่ ไปไปไป เอาแชงลงก่อนแหละดีแล้ว จริงๆนะ เฮ้ยรอบนี้เจอใครโอ้ กินนิ่มไหมนี่ อาจจะนะท่านผู้ชมนะ มาเว้ยมาเว้ย นี่สวย อ๋อโดนเตะสวน เฮ้ย โอ้ยวืดตั้งแต่แรกเลยเว้ยเฮ้ย เอื้อ สวยรูดได้นะครับอย่างนี้แหละ ตาตูตาตูตาตาตูตาตูตา สวยครับอย่างนั้นแหละ นี่เนี่ยเป็นไงหลบได้ โดน สวย เฮ้ยเอาว่าเอาว่าโอ้โหชุดใหญ่โหดจัด จัดแบบชุดใหญ่ล่วง <laughs> อันนี้เราเจอคนนะนี่ มาเว้ยโอ้ นี่สวย สวย ไอซ์บุรุคือ โอ้มันมีเหลี่ยมนะมันมีเหลี่ยมการเล่นนะเนี่ยไอ้หนุ่มนี่ เอาเว้ยเอาเว้ย อุ้ย ไม่ติดได้ไงวะ สวย นี่เลยเอาไปกิน สวย มาดิ ลูดลูด อุ้ย มาดิมาดิ เอาดิเอาดิ สวยโอ้โหเกือบลงได้แล้วนะครับคนดูนะเมื่อกี้นี่ นี่เป็นไงล่ะ เอาดิอุ้ยอุ้ยวืด อุ้ยแม่งเอ้ยวืดไอ้เหี้ย เรียบร้อยกูไม่น่าเลยนะ น่าจะ skill นั้นให้จบตั้งแต่แรก น่าจะ skill 3มาคนดูผมมัวแต่ act หล่อเกิน <laughs> มาเว้ยมาเว้ย สวย ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ นี่ สวย นี่สวยครับ นี่ เอาดิเอาดิ สวย ก็เรียกประสานประสาน เอาดิ แตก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 ล่วง ฮ่าฮ่า เป็นไงน้องเป็นไงน้องเฮ้ยรอบนี้เจอตัวตึง อุ้ย หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop อุ้ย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 เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ยกูจะกด skill 3กดไม่ทัน มาดิมาดิ ไหว อุ้ย โดนบีบกระโปก นี่กูบอกเลยมึงโดน นี่ สวย สวย เอาดิมาดิ นี่ สวยสนิกแมนโอ้ยไม่ถึง ว้า เรียบร้อยกู ชวางตายเลยไหมเนี่ย ตายน่าจะตายนะผมคิดว่า อุ้ยเกือบตายว่ะเฮ้ย แต่ไม่ตาย โว้ โว้ มันยังถึงเหรอวะมันเหมือนปรับใหม่เลยวะเฮ้ยมันเหมือนปรับใหม่ทุกอย่างเลยระยะที่เราเคยคุ้นชินนะคนดู นี่สวยครับ สวยครับตายกูบอกเลย ตาย <laughs> จบที่บิ๊กมามครับเก็บจบ มันเป็นเพราะผมเล่นแชงตัวแรกด้วยแหละนะมันเลยแบบตัว3เลยไม่ค่อยได้เล่นนะเพราะแชงผมมันโหดอยู่แล้วผมเล่นแชงโหด เฮ้ยอวยตัวเองเกินปุยมุ้ย ตูตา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 สวยครับ ภารกิจรายวันตึงๆต่อเลยฮะ ไร้ขีดจำกัด ว้าโอ้ยเรือ เฮ้ยโอ้โห เจอตึงนะเนี่ยแครกเกอร์ประมาทไม่ได้นะครับเล่นไอ้นี่มันเล่นแครกเกอร์เนี่ย มันคงจะมั่นใจในฝีมือมากเลยนะในเอาแครกเกอร์มาลงเนี่ย นี่มันปรับมุมมองภาพใหม่นะคุณดูนะ อุ้ย นี่ เฮ้ย กูงงทำไมมันโดนสวนกลับคืนวะ งงสัตว์ สวย เอาดิเอาดิแคคเกอร์แคคเกอร์ นี่ เอาไปกิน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  สวย แฮกเกอร์อย่างนั้นเหรอ แฮกเกอร์อย่างนั้นเหรอ <laughs> อย่างนี้ละล่วง ตาตูตาตูตาสวย นี่จัดชุดใหญ่ให้เลยเอาออกเลย <laughs> เป็นไงเป็นไง ออกเลยเหรอ โดนของจริงเข้าไปเป็นไงล่ะล่วงเลยครับไม่ใช่มะม่วงแต่ก็ล่วงได้ เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้พี่โคกแม่งโหดเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เล่นเว้ย มันจะแก้มันจะแก้ไม่แก้ดอกไอ้หนุ่มบอกเลยมึงแพ้แล้วก็แพ้ไปเลย <laughs> แก้เดี๋ยวเราแพ้ ถ้า <laughs> เราไปแก้ก็มันเดี๋ยวเราแพ้ นี่เป็นไงล่ะแชงคูดเอาขึ้นก่อนเลยนะครับ ตราตูตราตูตราปูตาตูตราตูตรา นี่ สวยเปิดก่อนได้เปรียบอุ้ย สวยครับ นั่นแหละสับสับสับ วู้ฮู้ มาดิ เอ้ยเอ้ยเอาดิฟันธรรมดาพอครับอย่างนี้ กินหลุยแล้ว โอ้ อ้าวติดอ้าวติดเฉย รูดเลยเด็กครับอย่างนี้ สวยครับพอดีเป๊ะเลยนี่เป็นไงนะตัวแก้คู่สันของแท้ ตัด skill ได้เลยนะนี่ เอาเลยเว้ยสวยลำก่อนเลย เป็นไงนะสับลง มาว่ามาว่า ปั๊บเฉือนเฉือนเฉือน อ้าวติดอย่างนั้นก็โดนนี่ครับ โดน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 ทั้งวันนะบอกเลย ตูตาตูตาตูตาสวย สวยโอ้โห นี่ โคตรพลิ้วโคตรพลิ้ว <laughs> ตายรัวๆตายรัวๆ กูตราตูตาตูตรากูตราตูตาตูตา นี่สวย ลงก่อนเลยครับ skill นี้ จะชุดใหญ่ชุดใหญ่ครึ่งหลอด นี่เหลา สเต็ปแบบตรึงเปี้ย ขอชุดใหญ่หน่อยดิ สวยฮาฟู ชวงเอาดิปะทะกันเลย เกือบตายนั่นน่ะ skill มันสวนกันพอดี เว้ยเว้ย เฮ้ยร่วงครับ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมที่อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอร์เติงวู้ฮู้ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย